ที่กันที่จะเอาให้มันเข้าใจไอ้ตัวละครนี้ที่มันจะตัดสินใจคบกับผู้หญิงที่อายุมากกว่าเรา มีลูกแล้วผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว แล้วก็เป็นชู้กับพ่อเราอีก แล้วก็มีประเด็นเรื่องแม่เราอีกแล้วโอ้โห คนที่มันเปิดกว้างมากขนาดนี้เออมันแบบ
โคตรหนักอ่ะ
แล้วได้ข่าวว่าเราก็ต่อยพ่อด้วยใช่ไหม
ใช่มีมีครับมีซีนต่อยพ่อ คือผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเราจริง ๆ หรือถ้าเป็นมนุษย์คนจริง ๆอ่ะ
อืม
โหคนจะกล้าทำไหม แต่ว่าทุกอย่างที่เขาทำมันก็ base มาจากความต้องการของเขานะที่ผมรู้สึกว่าเขาอะทำเพื่อสังคมเยอะมากๆ เขาอยากเห็น เอ่อสังคมรอบตัวเขาอะมันดีขึ้นพี่เขาเลยตัดสินใจที่จะลงมือทำอะไรต่างๆนานาของเขาอะแบบนั้น
ครับผม
อืม เอาผมพูดก่อนละกันในฐานะที่เป็นลูกเนาะคาทาเนี่ยเขามองคุณแม่เขาเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดเท่าที่เขารู้จักคือเขาเคารพแม่เขามากเขารักแม่เขามากๆ แต่ทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยเราทะเลาะกันทุกครั้งเลยนะเราก็ทำการบ้านด้วยกันเรื่องความสัมพันธ์ของแม่ลูกเนี่ยหนักมากเหมือนกันครับว่าทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันมันยังมีเยื่อใยของความรักความแม่ลูก แต่ว่ามันยังมีการขัดแย้งที่สุดโต่งของทั้งสองตัวละครทั้งสองความคิดมันเป็น generation ที่ต่างกันอะ generation gap แล้วก็วิธีคิดแล้วก็การเห็นต่างที่มันต่างกันมากๆอะไรเงี้ยครับผมสำหรับคทากับแม่ก็จะเป็นมุมประมาณนี้
ส่วนแมทนะคะก็เป็นความสัมพันธ์แบบ ยังไงดีอะ
<laughs> แบบไหนอะ